ประเทศไทยเตรียมส่งทัพนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลกครั้งที่ 25 ซึ่งจัดกันที่เยอรมนีนะคะ เราก็ตั้งเป้าคว้าอย่างน้อย 16 เหรียญทอง หรือว่าติด 5 อันดับแรกของโลกให้ได้ค่ะ
กราบสวัสดีทุกท่าน
นายสันหณัฐศรีจำปี นายกสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทย
เรียน
วันนี้ให้เกียรติเป็นประธานแถลงข่าวการส่งทัพนักกีฬาไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลกครั้งที่ 25 จัดกันที่ประเทศเยอรมนีนะคะสำหรับปีนี้
มาแสดงศักยภาพแสดงพลัง
โดยมีนางสาวฐปณีโสพลเลขาธิการสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทย
นะครับ โดยนักกีฬาคน
อาจารย์นายแพทย์ณัฐพัฒน์
ผ่านการคัดเลือก
เขมวรวงศ์ศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะ
แม่น
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เป็นอาจารย์แพทย์ประจำทีมชาติไทยด้วย ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซ็นทรัล บริษัท CRC Sport จำกัด บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัด บริษัทวิกเตอร์สปอร์ตประเทศไทยจำกัด แล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด Maximum Supply มาร่วมแถลงความพร้อมในครั้งนี้ด้วย โดยคณะนักกีฬาทีมชาติไทยจะเดินทางไปครั้งนี้ 26 คนด้วยกันค่ะ มีอาจารย์แพทย์ประจำทีม พยาบาลประจำทีม ตัวแทนหัวหน้าผู้ฝึกสอน และนักกีฬาอีก 23 คน ร่วมชิงชัยทั้งหมด 135 รายการ เราตั้งความหวังนะคะ คว้าอย่างน้อย 16 เหรียญทอง หรือว่าจะต้องติด 5 อันดับแรกของโลกให้ได้ค่ะสำหรับผลงานของทัพนักกีฬาไทยเราในการแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลกครั้งล่าสุด ส่งไป 34 คน เราสร้างประวัติศาสตร์นะคะ คว้าอันดับที่ 4 ของโลกมาครองจากทั้งหมด 54 ประเทศที่เข้าร่วม โดยทำได้ทั้งหมด 39 เหรียญทอง แล้วก็เป็นอันดับที่ 1 ของทวีปเอเชียด้วย สำหรับการแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลกค่ะ คนที่จะสามารถเข้าร่วมแข่งขันได้นะคะ จะต้องผ่านการเปลี่ยนอวัยวะ 5 ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตับไตปอดหัวใจแล้วก็ไขกระดูกนะคะ แต่ใครที่จะเข้าร่วมจะต้องได้รับการยืนยันเซ็นรับรองจากแพทย์นะคะ ว่าเราสามารถเข้าร่วมทำการแข่งขันได้มีความแข็งแรงมากพอนั่นเอง ซึ่งปีนี้มีนักกีฬากว่า 1,500 คนจาก 50 ประเทศสมาชิกทั่วโลกร่วมชิงชัย 17 ชนิดกีฬารอเชียร์กันได้ค่ะ แข่งขันวันที่ 17-24 สิงหาคมนี้ที่เมืองเดรสเดนประเทศเยอรมนี
มาแสดงศักยภาพแสดงพลังของชี